ไอ้ bro วันนี้เราจะมาเล่น play game กันนะ แบบ international ไอ้ alright ขอทักทายเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ วันนี้ my friend come here very much I yeah feel we welcome to the house baby yeah
ไปแล้วนะ
<laughs> Hey babe ทักทายคนดูหน่อย say hi say he หน่อยแล้ว
เซฮี
Hey bro Smarty welcome bro
เออ
Kinky are you okay man I เว้ย ทักไม่ตอบนะ bro วันนี้พวกเรา 4 คนจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Liar's Bar อีกครั้งไอ้พวกเราเนี่ยก็จะมาแข่งกันตอแหลให้เหมือนกับคำว่า liars
Liar's deck.
Yes
Liar's deck.
Bro เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า วันนี้ใครแพ้พวกนายแม่งกระจอกว่ะ Ready เดี๋ยววะ yo
ใครวะ
พวกมึง ready ให้หมดเว้ยไอ้
คุณพูดมึงกับฟิลเหรอ
คุณน่ารักที่สุดเลย babe แน่เว้ย
หลายทีแล้วนะคุณหลายทีแล้วนะ
เฮ้ยดราม่าอีกแล้วทุกคน เฮ้ยมันมีปุ่มอันนี้ไง มันอัพปุ่มพูดมาแล้วทุกคนในเกม
กด V คืออะไรอะ
แล้วไงพูดกันในเกมได้
ไม่ต้องพูดหรอกพูดใน Discord เนี่ยนะวันนี้เราเล่นเป็นหมูนะ ใครแพ้โดนเอาหัวหมูไปเส้นแน่เว้ย
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะเปิดไมค์
ไออาร์จีคยียู
มึงอย่าคุยในโน้น โอเค นี่คือเกม Liar's Deck ครับ รอบนี้เราเล่น Ace bro ไอใส่หัวกันเข้าไปเหอะเดี๋ยวหัวก็หลุดจากบ่ากันแล้ว มันจะมีพวกแบบชอบลักไก่ตั้งแต่ใบแรกเลยอะใช่ป่ะ ไอ้พวกเนี้ยไว้ใจไม่ได้เว้ยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้เลย
คุณสมาร์ตี้ คนพวกเนี้ยอันตรายเว้ย
One ace.
เอาไปหนึ่งใบพอว่ะ
ใช
นะหน้าตาพวกมึงก็เป็นหมู
่
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณจะจับไตผมแต่แรกเงี้ย คุณระวังตัวนะเว้ย ว่ากรรมมันตามทัน bro เอ๊ะระวังนะ
นัดแรกเลยเปล่านัดแรกเลยเปล่า
ยิงตรงหูอะตรงหู เออ
หมู
แป๊กเว้ย
หัวหมู
เพื่อนตายไวจังวะเพื่อน
ยิงหูซ้ายทะลุหูขวาซะแล้วอ่ะไอ้ได้แล้วหนึ่งคนเว้ย bro เฮ้ยมันเร็วไปวะ
คุณจะพูดอย่างนี้ทั้งเกมเลยปะ
ไอ้ yeah
ถ้าแย่นี่จะปิดไมค์ละ
เฮ้ย honey don't be angry me นะ
ใช่
yeah เล่น queen อ่ะ มาเดใครวะ
select ยังไงนะ
ไอคิงเริ่มก่อน
มันกด select ยังไงนะ
กด select ด้วยการกด I space
กด space bar อ่ะ
คุณปวดคอวะนี้ออกกำลังกายมาปวดคอ
ฮะ อืมออกกำลังกายแล้วปวดคอ
คุณมันตอแหล พี่มีสองใบคุณ
มันมีเสียงหัวใจเต้นด้วยตึกตึกตึก
Two queens.
วะ
อย่า
ว้า
Two queens.
ตุกวีนโด
ผมนี่มันเทพเจ้านัดแรกปะเนี่ย
เอ้ยจูควีน
เป็นหมูไง
อืมพี่นัทโกหกแน่ๆเลย
ดูควีน ไปปราบโกหกกูด้วยเด้อ
One queen.
วันควีน
คุณมันโกหก คุณมันโกหกคุณ มันโกหก
กดอะไรจับโกหกลืมมันอ่ะ
X X
ฉันพูดความจริง
Liar.
โกหกไอ้หมูสกปรก
โกหก
ใช่
จบ
มันไม่ใช่ควีน
มันคือโจ๊กเกอร์คุณเอา
มันคือ
หูรับหูซ้าย
Just another scar for the collector.
เออ เอียงคอเอียงคอ บล็อก
Close one.
อย่า <laughs>
ทำไมมาร์ทไปเร็วจังวะ bro ไอ้ วะ ควีนวะเฮ้ย
Queen's Table อีกแล้วเหรอนี่
จัดมาคุณ ไอ้
Two queen.
Queen สองใบ
ตู้ควีน
One queen.
one queen
One queen.
one queen
One queen
เฮ้ย
One queen.
อย่ามาสัวดีกว่าวะ
Queen หนึ่งใบ
One queen.
ฮะ อย่ามาสัวกันว่ะเล่นแบบเนี้ย ไพ่มันหมดไปนานแล้ว
Two queen.
คุณ รอบนี้มันเล่นคุณแน่
Three cards.
ตาม การ์ดเลยเหรอ
Someone's got a death wish.
มันไม่น่าเป็นไปได้นะ สงสารมาร์ทว่ะไอ้แค่โดนนัดแรกตายเลย
Liar.
ไอ้โกหก
กูอยากตายว่ะ
โอ้ยมันดูสามใบจริงด้วยคุณ
ไปก่อนนะทุกคน
ยิงหูหมูยิงหูหมู
แล้วฉันจะคิดถึงนะสู้สู้
Just another scar for the collector.
กระสุน สู้กระสุน
เอา สู้กระสุนน่ะดูดิเฮ้ยเหลือแค่มึงกับกูอะคิงได้ข่าวครั้งที่แล้วอ่ะนายเองก็ไปคนแรกเลยวะไอ้คุณจะเล่นกับผมคุณต้องใจใจหน่อยนะ bro
Yeah.
Two kings.
วัดให้มันรู้ๆกันไปเลยว่ะ
Two king.
เวะ ฮะ
No.
ถ้านายแน่จริงนายก็กด จุ่มกูมาว่ะแล้วเดี๋ยวกูจะเอาปืนจ่อไว้
มาเราเล่นน้อยคอยนานมัน
ใช่เล่นน้อยคอย
เฮ้ย
นาน
Just another scar for the
ไหนดูดิมีกระสุนไหมวะฮะ
โคตรแย่เลย
ไม่มีวะเฮ้ยเอ้ย
เอ้ย
bro มันไม่มีกระสุนในนั้นว่ะ yeah อยากเล่นเอ็ดกับกูเหรอกูจัดให้เว้ย
Three aces.
เอ้ย
Someone's got a death wish.
ลงเยอะ จัง
มีเยอะ
เฮ้ยมันไม่ให้ดูไพ่คนอื่นแล้วอ่ะ
ก็ลงเยอะว่ะ
เนี่ย
นั่นมันดูไม่ได้แล้ว
ถ้าคุณแน่จริง
ใช่มันไม่ให้ดู
เอาไปเลยสาม
Three aces.
นี่กูยึกยักคอให้ด้วย ถ้ามึงแน่จริงมึงมัน
You're pushing your luck. Liar.
ตอแหลไง เออกูไม่มีเอทสักใบอยู่ที่มึงหมดไงไหนดูได้มีกระสุนอยู่ในนี้ปะวะ ฮะ
ฟัง
Bring it on.
เล็งดีๆเล็งดี
ไม่เห็นมีเลยวะเอ๊ะ
Ha ha ha.
นี่กูเป็นญาติเด็กบ้านมันเนี่ยเหมือนกันนะ
เหมือน คุณน่ารำคาญอ่ะ
<laughs> เป็นญาติเด็กบ้านอ่ะเดินดูโฟคิงป่ะ
เอาแบบ เอาพอดีได้ปะน่ารำคาญมากเลย
เอ้ย yeah babe ถ้าเธอขอร้องแบบนั้นฉันก็จะทำให้ตามนั้น
ทำยัง
ฉันจัดให้ตามที่เธอต้องการ
One queen.
อืม
One queen.
เฮ้ย
Three queen.
เฮ้ยควีน
Three queen
one
Someone's one queen.
One queen ไม่จริง
Liar.
กูไม่มีคุยเลยเฮียไพ่กูเฮียมากเลยสามตาแล้วเนี่ย
<chuckles> คนแบบเกมมันเข้าข้างมันเกินไปปะไพ่ดีดี
จริงว่ะ มึงแฮกปะเนี่ยเฮ้ย
Queen อยู่เต็มไปหมด
มึงแฮกเกมเหรอคิง
เนี่ยไม่มีคุยให้กูสักใบเลยไม่มีกระสุนด้วยเนี่ยว้า
Yeah I'm king
กูเฮียเลยอ่ะมึงทำไพ่ปะเนี่ย
นั่นดิคุณโคตรเวอร์เลยเอาใหม่เอาใหม่อะไรวะเนี่ย
เกินแจกไพ่อะไร ไม่มีอะไรให้กูเลยตะกี้นี้ก็ไม่มีไพ่ให้กูเลยไม่มาร์ทเอาใหม่ดิเกมแม่งบั๊กว่ะเดี๋ยวมึงเจอกูนัดเด็กบ้านเว้ยรอบนี้มึงนั่งข้างกูเลยคิงมึงเจอแน่
ตลอดเลย
เอ้ย
มึงระวังตัวไว้พี่รักคุณนะ โอ้
เป็นอะไรอ่ะ
ใส่หัว
อะไรสลัดคนเนาะ
ใส่หัว
สลัดขนสลัดขน
ของมันขึ้นได้ไพ่แล้วของมันขึ้น
ของขึ้น
โอ้เห็นไพ่แล้วแบบอยากแบบ แบบ อยากลง
นี่ตัวอะไรอ่ะตัวควีนเหรอ
ฮะ ควีนว่ะ มือไม้มันสั่นไปหมดเลยด้วย
One queen.
One queen
มันตอแหลมาร์ทเชื่อพี่ มาร์ทมันตอแหล
คิงมี queen
มาร์ท
One queen.
นี่คุณมาร์ทตอแหลคุณ
One queen.
ควีนหนึ่งใบเหมือนกัน
คุณมันตอแหล
Three queens.
เฮ้ย
คุณมันตอแหลคุณ
แน่จริงก็จับ
Cards.
<laughs> อู้
ดิจับตอแหล
สั่นไปหมดแล้วเนี่ยกลัวจนสั่นไปหมดแล้วเนี่ย <laughs>
เขามองหน้าคุณนิ่งเลยนะ
มองดิมึงก็มองกูสู้ใส่โถ่
One.
One queen
เอ้ย ไอ้พวกขี้โกหก
Two queens.
โอ้ไม่มีตังอ่ะ
โอ้ยมันไม่มีเยอะขนาดนั้นหรอก
ใช่มันไม่มีตังอย่างนั้นหรอกคุณเชื่อพี่นะคุณเชื่อพี่
One queen.
ไม่มีทางอ่ะมันไม่มีทางเยอะขนาดนั้นหรอกคุณ ไม่มีทางอ่ะเฮ้ยไม่มีทางหรอก
Liar.
มีทางอยู่มีทางอยู่
มองเร็วมองในกระบอก
เฮ้ย
This one's for you,
หลบ
เอ้ย
darling.
หลบ หลบ
เอ้
หลบ
ยไม่โดน
Plus one.
ไม่อยากมองว่ะ
Queen's Table อีกแล้ว
ได้ดิวะ
เหนื่อยจัง
เหนื่อยก็พักยิงกระสุนแล้วก็หลับไปซะดีไหมวะฮะ
จะดีเหรอ
One queen.
ดีไหมวะคิง
เฮ้ย
<chuckles>
<laughs> หลบหน้าไปหา
<laughs>
คุณ
หลบหน้าด้วย
ฮะ
Two queens.
พี่มาร์ทไอ้คิงมันโกหกวะน่ะ
ไปมอง
ไม่จริงคิงมีควีน
ชัวร์มันชอบโกหกตาแรกแล้วมันไปเล่นตาหลัง
มันชอบเก็บไว้ลงท้ายๆลองจับมัน
จริงมาร์ท
ไม่
ดูดิ
One queen.
<chuckles> พี่มาร์ทไม่เล่นด้วยวะ <chuckles>
ยืมมือใครไม่ได้เลยว่ะแย่ว่ะ คุณ
จริง
มาร์ทอะชอบโกหกตั้งแต่แรกคุณ
You lie.
One queen.
คุณไม่ฟังพี่เลย มาร์ทมันชอบโกหกตั้งแต่แรกคุณ
ใครๆก็รักษาชีวิตตัวเองคุณ
ได้เลย
แต่ถ้าคุณเชื่อก็
ถ้าคุณพูดแบบนี้
แล้วแต่ ไป
เหมือนเมื่อกี้เลย
<laughs> เดจาวูป่ะ
เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ boy you give me deja you
Bring it on.
ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งแล้วผมจะเล่นดีๆแล้วครับ โอเคมา
Close one.
<laughs>
ต่อให้2 เม็ดพอนะเว้ย ไอ้พวกหมูสกปรก
แหมตัวเองก็หมูสกปรกมาแหละ
ตอนนี้พวกแกหมดโอกาสที่จะชนะแล้วเพราะว่าฉันเนี่ยได้เรียกองค์ดำแสนสิริมาอยู่ในตัวของฉันแล้วสงสัยกำมุยโตกำกำกิ๊กกุ๊กกุ๊กหนำหมูหนำหมูไพ่เฮียมากโกง
<laughs>
One is.
What is กงกุ๊กกงกุ๊กตำปุ๋ยตำปุ๋ยคุณ
Once
เฮ้ย
มีคนตอแหลคุณใช่ไหม
ไม่
เวลาคุณพูดว่าไม่ อ่ะ
I know you.
คุณมักจะทิ้งไพ่ตอแหลมาพี่รอกด X อยู่นะ
One is.
ไม่
<chuckles>
แต่พี่ก็เป็นคนเจ็บและจำ พี่ไม่ใช่คนที่ชอบทำอะไรซ้ำๆอย่างเดิมๆอย่างนั้น
เออ เออฟิลรู้ว่าตอนนี้คุณจะไม่กด
คุณรู้ได้ไง
จิตวิทยาล้วนๆเลยเนี่ย
ฟิลรู้เป็นจิตวิทยาเพราะคุณกดไปสองรอบแล้วคุณไม่กดอีกหรอก
Liar.
โกหก
เรื่องจริง
พี่บ้าเฮ้ย นางนี่
Yeah bro
<chuckles>
ไอ้แย่สาม นัดไอ้สัตว์กูตายแน่
See you next life
One.
ไม่นะ
ตายไหม
เอ้ย
อุ้ยไม่รอดอีก
Close one.
เอ้ย
นางนี่มันร้ายจริงๆผมต่อให้ครึ่งกระบอกนะถ้าพวกคุณเนี่ยยังฆ่าผมไม่ได้อีกผมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ
แต่พี่เข้าเหวครึ่งตัวนะ
กูอยากเข้าเหวเว้ย
Here.
แม่งเอ้ยเล่น safe ๆก็ได้วะ
เสียวห้าว
วัน
One queen.
ต่อไปนี้
อ้าว วันเอ็ดเหรอ
Liar.
เฮ้ย
เอาพูดผิด
เฮ้ย เอ้า <laughs> ดีมากมาร์ท
อะไรวะเนี่ย
สมน้ำหน้าไอ้คิงเกมเนี้ยมันไม่อยู่ที่ว่าใครโดนบ่อยเว้ยมันอยู่ที่ว่าใครซวย
เฮ้ยหลบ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 
This one's for you, darling.
หลบอะไรหัวมึงแบะแน่
ปังเออ
Close one.
มึงยังดวงดีนะคิง
มองไม่เห็นข้างบนอ่ะ
ที่อยากแดกกระสุนว่ะช่วงนี้แม่งลดความอ้วนอยู่หิวเว้ย
โอ้ my god ฉี
ดูจากหน้าไพ่ของผมแล้วเนี่ยผมก็ต้องเทลทุกคนเลยว่าแบบ everybody should ระวังผมไว้ให้ดีแล้วกัน
ทุกคนก็ระวังไว้เลย
ไอ
เอาไปเลย
ฟิวถือเอทอยู่ประมาณ100ใบอ่ะ
หมดมือ
Three aces.
เฮ้ยมาร์ท
เฮ้ย พี่มาร์ท
Three cards. Someone's got a death.
<laughs> เป็นไรปากสั่น
อ่ะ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 
เฮ้ยมาร์ท ถ้ามันเทมาจริงอะรอบหน้ามันก็ไม่เหลือไพ่แล้วเว้ย
อ่ะอ่ะ
จริงอะ
เออ
สักเม็ดมา
Liar.
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องงี้ดิพี่มาร์ท
เห็นไหม
<chuckles>
เทจริง
น่าจะปล่อยให้มันผ่านไปก่อนเพราะรอบหน้ามันไม่เหลือไพ่แล้ว เสียใจด้วยนะมาร์ท
Bring it on.
พี่มาร์ทอย่า
ปัง
เอา โอ้ยทุกคนดวงดีรอบนี้
นึกว่าคุณมาร์ทจะทำลายสถิติแบบแดกนัดเดียวตายตลอด
โอ้ย
คิงว่ะ
มันก็ใจร้ายเกินไป
ฝนตกที่หมูไหล
One king.
หวานกี้กู หวาน
เราอีกแล้วเหรอ
กี้กู
คุณกับกูอีกแล้วเหรอ
ถ้าคุณให้พี่ดูพี่ก็จะกด พี่ใจถึงอยู่แล้ว คุณ
ถึงแค่ไหนกันวะ
อ่ะก็ลองดูก็ลองดู
ฮะ
bro you should
ถ้าความเชื่อใจมันไม่มีความหมายอะไรอ่ะ
One king.
คุณคิดว่า
อูเสียงแหบ
พี่จะเล่นตามน้ำคุณตลอดอย่างนั้นเหรอ
One king.
หรือ
ฮะไอหมูสกปรก
เฮ้ย
มึงเงยหน้าทำไม
โชว์เหนียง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 
มึงเงยหน้าทำไม กูไม่มองหน้ามึงหรอก
One king.
วันคิง
ทั้งสำรับแม่งมีแค่6ใบให้มันรู้ไปดิวะ
One king.
แล้วคุณเนาะ
อืม
รอบนี้แหละโดนกูแน่ <laughs> ฉันน่ะถูมือรอเธออยู่แล้วนะเบฟ
อืม อืม
ไอ้ไพ่หมดแล้วใช่ไหมล่ะ
<laughs>
<laughs> มันมีไม่เยอะหรอกมันอยู่กับพี่หลายใบแล้วมันไม่มีทางอยู่กับคุณเยอะหรอก
ไม่มันก็มีอยู่คุณ
เอ๊ะ เอ๊ะไอ้
One king.
หวานกิ้งเองเหรอฮะ
อืมใบหนึ่ง
ฮะ เอาหวานกิ้งเหรอ
One king.
เอาหวานกิ้งเหรอ เอาดิ ฮะเอ้ยมอง
คิงว่าเขาไม่มีหรอกจับเลย
คิงมึงหันมามองหน้ากูนี่กูจะบอกอะไรให้ นะ กูบอกอะไรให้มึงฟังนะไพ่ที่กูทิ้งลงไปอ่ะเอ้ยกูยังพูดไม่จบเลยหมดแล้วไอ้เหี้ยคิงอ่ะแม่งไม่เหลือแล้ว
One.
คนที่ไม่เหลือเนี่ยคือคนนี้เนี่ย
Liar.
เอ้ยเสี่ยงแล้วดิต้องเสี่ยงเปิดแล้วดิ
โอ้
<laughs> ไม่ใช่คิงจริงด้วย
กูโดนนัดแรกตายแน่นอน
คุณ
มา
อยู่กับพี่นะ
มา
This one's for you.
ไม่อยู่
เขาตาซ้ายเลยนะ
เออ
Close one.
Yeah
ไอ้
ภาพกระบอกปืนเลยเมื่อกี้
วะ เอ็ดวะ คุณเอ็ดวะ
เอ็ด
อือหือดีมาก เต็มมือ
Two aces.
เฮ้ยตูเอจิตเลยเหรอ ฮะ
เอจิ
คุณ ตูเอจิตเลยเหรอ
เอจิ
งั้นพี่ตูเอจิตด้วย
Two aces.
เหรอวะคุณฮะ
One ace.
เหรอวะ
ตูเอจิ
คิงมันใช่เหรอกูว่าไม่ใช่นะเมื่อกี้เนี่ย
วันเอช ได้ วันเอช
ตูเอจิตู
กูว่าไม่ใช่มึง
Two aces.
เนี่ยนะเต้ก็ตูเอจิคุณเขาทูเอจิอ่ะ
กูเล่นอะไรเนี่ย
คุณ 8 ใบแล้วคุณ8 ใบแล้วคุณตูเอจิ มันหมดแล้วคุณ
Two aces.
กูเอ็น
อุ้ย กล้ามากนะ
ยังทุบอีกเหรอ แล้วไม่มองหน้านะอันนั้นหนีเฉย
ขำเฮี้ยมาก
สบตาใครไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ตูเอจีอ่ะวันเอจีอ่ะ
One ace.
ไม่จริง
Liar.
เฮ้ยไม่ใช่เอจริงๆด้วยมันคือโจ๊กเกอร์ อู้ ค้างไอ้เด็กมึงแดกระสุนเข้าไป
หันหน้าเข้าหากระบอกปืน
This one's for you.
เฮ้ยเงยเหนียงรับเลยเหรอ
ซึม
เอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ย
แม่งรอดว่ะแม่งรอดว่ะ Queen AG ไหนดูไพ่หน่อยดิ อือหือ
อือหือจริงด้วย
อือหือ
อือหือ
อืม
2 AG
วัน
One queen.
เอท
มาร์ทมันโกหก
Three queens.
โอ้ย
โอ้โหถามจริงพี่
Someone's got a death wish.
มาร์ท
มีใครบางคนโกหกแน่เลยคุณ
ขนาดนี้เราฟิลเล่นต่อยังไงเนี่ย
คุณก็ต้องกดทุบโต๊ะไงเล่า
ไม่ฟิลว่าเขามีหรือเปล่าเขาโยนมาสามใบอะมี
พี่บอกให้อยู่กับพี่3ใบ
คุณอย่าโกหก
พี่ไม่โกหกคุณอันนี้พี่พูดคุณพี่อยู่กับพี่3ใบถ้าคุณเชื่อใจพี่ พี่มีควีน3ใบอะ
พี่ก็จะรอด
อืม
อยู่กับคุณกี่ใบคุณคำนวณเอาน่ะ อะไรคุณทำอะไร คุณร้องอุ้ยทำไมคุณกดทิ้งผิดเหรอ
ไม่ไม่
คุณร้องทำไม
มีพิรุธ
คุณกดอะไรทิ้งผิดเหรอ
คุณรักฟิลเปล่า
<laughs> คุณอุ้ยอ่ะคุณทิ้งผิดเหรอ
มีพิรุธ
ฮะ
คุณถ้าคุณรักฟิลคุณก็ทิ้งการ์ดแล้วก็ผ่านได้ไป
คุณร้องอุ้ยเมื่อกี้คุณร้องอุ้ยอ่ะฮะ
คุยกันนานไปหน่อย คุณไอ้
ไหนดูหน่อยดิ
มันคุยกันนานไปอะเมื่อกี้เนี่ย
คุณ หลอกพี่
ฟิลไม่รู้ว่าฟิล <laughs> ฟิลไม่รู้ว่าฟิลทิ้งอะไรลงไปเมื่อกี้เนี้ย
ชิปหายแล้ว
This one's for you.
กูโดนมารยาหญิงหลอก ไม่นะ
เออ
ขอโทษ คืออย่างงี้ฟิลไม่รู้ว่าฟิลทิ้งอะไรลงไปเมื่อกี้เนี้ยมันหมดเวลาฟิลเลยร้องเอ้ย
อ๋อมันมีติ๊กตอกติ๊กตอกใช่ปะ
เออมันมีเวลา
ได้นะการกระทำแบบนี้ฉันจะจำมาไว้ให้ใส่ใน
มันคุยกันนาน เออ
brain ตายก่อนเลยเฮีย
จริง
อุตส่าห์ถือ queen ทั้ง3ใบแม่งไม่ได้ทิ้งสักใบเลย
ถือฟิลสามใบจริงเหรอ ขอโทษขอโทษ
เกมนี้มันไม่ต้องขอโทษกันหรอวะมันมีแค่ผู้ชนะกับผู้แพ้คนแพ้คือคนที่อ่อนแอเว้ย
เอ้ย
ไม่ได้ต้องการคำขอโทษว่ะ แบบคนจริงก็เป็นงี้กัน
แบบ
ไอ้
วาน
ดีอ่ะเขาอัปเกรดให้ไม่เห็นไพ่แล้ว
ควีน
ทำไมอ่ะกลัวมันไปเมาส์กันเหรอ
ไม่งั้นมันพูดออกมาบางคนมันพูดออกมา
Two kings.
อืม
ก็ดีแล้วไงไม่เห็นไพ่คนอื่น
เหนื่อย
One king.
วอนกี้กู
แต่ทิ้งให้หมดมือเลยไหม
วาน
ควาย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 
คิง
ตามกูมาได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้ของไหว้ไม่พอ ต้องการหัวหมูเพิ่ม
ตึง
It one for you ปุ้ง
เอ้า
โอ้
เหลือเราสองคนแล้วพี่มาร์ท
ตามกูมาได้แล้วเนอะ อ้าวตั้งโต๊ะได้เลยขาดอีกหัวเดียว
เมื่อกี้ปากหมูที่ตายแล้วมันพูดได้
มันโกหกมันโกหก
ใช่เหรอ
จ <laughs> ริงด้วย <laughs> มันโกหกจริงๆเนาะ
ไม่เห็นแล้วมันก้มหน้าหมดเลยเอ้ยเอ้ยคือไม่ได้กดนะเมื่อกี้เนี้ยทำไมอ่ะ
พี่หมดมือ
เขาบังคับเปิดถ้าหมดมือ
เฉยเลย
คุณสามารถ
รู้ เนี่ย
Just another scar for the collection.
ตายแล้วปะเนี่ยกู
บุ้ง
เอ้ยรอดเว้ย
Close one, 3 car, 3 ace.
มาพี่มาร์ท
นี่ไงล่ะ
Liar.
บังคับโดนเอาคืนซะแล้ว <laughs> เจอเอาคืนแล้วว่ะแต่ว่าจะเป็นนัดนี้หรือเปล่าครับ หมุนไปดู
ตุ้ง
Just another scar for the collection.
รอดอีก แหละ เขาดวงแข็งอยู่นะรอบนี้เขา
นี่ไงเรา
อ๋อ
โอ้โห
คุณเป็นดวงแชมป์ไงเห็นไหมลายว่ะ
อย่า
อย่าอย่า
ลายว่ะ yeah I yeah และแชมป์ในรอบนี้คือคุณฟิลครับ
<laughs>
กูไม่ได้เลยเกมสุดท้ายจะเป็นเกมลูกเต๋าครับเราผมอาจจะไม่มีดวงกับไพ่ในวันนี้
Liar's Dice.
ผมอาจจะมีดวงกับลูกเต๋าก็ได้ ready ทุกคนดูซิว่าใครจะมีจิตตุงเป่งที่สุดกดอะไรวะลืมอ๋อ
สวยดี
กด space มา
space โอเค ว่ามาใครเป็นคนแรกที่เรียก ฮะ
ไอคิง
ว่า
หมู
จริงเหรอ
มาคิง
คิงหมู
มึงคิดว่า
ต้องเป็นคิงด้วยเหรอ
คิงเลือก
มีหน้าไหนกี่ลูก
แรก
อ่า เรื่องไงนะ
ดูทางขวาอะมันมีขึ้นอยู่
อยากกินยาพิษเหรอวะ
4 threes.
มันบอก
ฮะ
Let's slice through those fibs of yours.
ว่ามี 3-4 ลูกคุณ หน้า 3-4 ลูก
อ่ะ
พี่มี1 ลูกคุณพี่มี1ลูกพี่บอกให้พี่มี1ลูกคุณ
อ่า
ที่มีสองโลก
เป็น3แล้วคุณ คุณว่าไง คุณ
4 4.
สี่สี่ลูก
4 4ลูก
You can't butcher the truth.
คุณพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะ
สบายอ่ะ
4 4ลูกเหรอผมว่ามันมี5ลูกมากกว่านะ
5 4.
นี่ไงห้าลูกแล้ว
ว่าไงมาร์ท 4-5 ลูก
You can't liar.
เฮ้ย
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 พี่มาร์ทเคาะ
ผมมี2คุณมาร์ทมีอีก2
คุณมี
เฮ้ยพี่มาร์ท
คุณคิงมีอีก2
สองลูก
เกินคือมีหนึ่งลูก
7ลูกเลยนะ
เอาไม่
ดื่มไปซะ
เกิน
สด
มัมมัม
ถืออยู่ 2 ลูกแต่กลับกดจับผิดอย่างนั้นเหรอ
มัมมัมกูดบอย
สมาร์ทหม่อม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 
ประมดบ่มกูดบอยกูดบอยบ่มบ่ม
กูดบอย
เอ้า
5 twos.
โห
โอ้ พี่มาร์ทเบสสูงนังอ่ะ
2-5 ลูกเลยครับ
ไม่จริงหรอก
Liar.
เอ้ามาร์ท
เยอะเกิน
สมาร์ทมัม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 เก่งมากเก่งมากกูดบอย
<laughs>
เอาถึง
ถึงว่าเฮ้ย
โอ้ย
อ้าวไอ้คิงไอ้คิงมัมมัม
กิน โทษนะ
มัมมัมกูดบอย
หม่อมหม่อมกูดบอย
กูดบอยมัมมัม้
อู
ไอสัตว์เลือดออกตาเลยดูดิ
พี่มาร์ทฟิลไม่มีห้านะ
เออ แต่มาร์ทมีไง
เอาดิอ่ะ
6 1.
เฮ้ย
โอ้โห
โหเรียกตันเลยอะ
Let's slice through those fibs of
ตัน6ลูกเลยอะ
เฮ้ย
yours.
พี่ไม่
มันเกินบางที
หนึ่งหกลูกเลยนะ
นี่ไงคุณมาร์ทคุณมี6ลูกเลยเหรอ3ว่ะ4ว่ะคุณมีปะ
คือมีลูกเดียวมีลูกเดียว
ไม่ถึงอะเตมาร์ท
อี
อ้าวสมาร์ทหม่อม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 เก่งมาก
หม่อมหม่อมกูดบอย
<laughs> หมู ไปซะแล้ว1คนนี่ไงล่ะ
อืม
โอ้โหลูกเต๋าแบบเก่งมากเก่งมากหม่อมหม่อม
Three ones.
น้อยไปคุณเรียกงี้ก็น้อยไป
Let's slice through those fibs of yours.
มันก็เบส ขึ้นดิ
เอ้าผมเบสอยู่แล้ว
Four fives.
โอ้โห
ผมเบสอยู่แล้ว
Let's slide. Liar.
เลอะเทอะมากห้าสี่ลูก
กูมี3ลูกเว้ยคิง
<laughs>
เฮ้ย
แดกเข้าไปเลยไอ้คิงหม่อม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 
คือไม่มี
good boy good boy ตึงมากตามมาร์ทไปเลย
เหลือเราดิคุณ
ใช่เหลือแค่คุณกับพี่แล้วเรียกว่าลูกเต๋าแห่งความรักก็ได้นะเกมเนี้ยคุณรักพี่แค่ไหนคุณเรียกมามากแค่นั้นเลย
Two fives.
ฮะ
รักแค่สอง
อ๋อ
You can't butcher the truth.
รักแค่สอง
<laughs> รักแค่สอง
5 2ใบเหรองั้นพี่เรียก
ลูกลูกพอ
4 3ลูก
Three fours. Let's slice through those fibs of yours.
แบบนี้มึงต้องลองวัดใจกันหน่อยแล้วหรือเปล่าครับไอ้แย่ วะ
Four fives.
ละเออเออ
ฮะ
ห้าสี่ลูก
Let's slice through those
มันโกหกกันชัดๆอ่ะผมไม่มีสักลูก
liar.
ตาย
ไป อ้าวฟิลวี่มัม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  good girl อะ good girl เก่งมากเก่งมาก good girl
<laughs>
โอ้โหไม่มีทางที่คุณจะชนะพี่ได้พี่บอกเลย ลูกเต๋าใช่ลูกเต๋าอยู่ข้างพี่
จริงเหรอ
Three threes.
ลูกเต๋า อยู่ข้าง
You can't butcher the truth.
พี่ อยู่ข้างพี่คุณ
Four fours.
ฝ่าฝ่า
Let's
คุณ
ลูกเต่าสถิตเหรอ
slice through those fibs of yours.
ฝ่าฝ่า
Five fours.
เอ้ย
Let's slice through those fibs of yours.
โกหกเปล่าอ่ะนี่ไงฟิ
Liar.
ว้า
วี่มัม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  good girl good girl เก่งมากเก่งมากมัมมัมมีของไหว้เจ้าไหว้เจ้า
ตายดีกว่า
good girl ไม่ได้กินสักขวดปะโทนี่สิวะผีพนันของแท้ดวงมันอยู่ที่เรานี่ฮะเฮ้ยมันเป็นของจริง
คุณพี่โตไหมล่ะคุณ
<laughs> กูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว yeah yeah และนี่คือ3เกม3รอบนะครับสำหรับคลิปนี้เห็นหลายคนบอกอยากดูอีกสนุกมากเล่นให้ดูแล้วนะครับถ้ายังอยากดูต่ออีกก็คอมเมนต์บอกกันไว้แล้วกันคราวหน้าจะมาเล่นให้ดูวันนี้เรา4คนลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
bye bye มัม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  bye bye